อย่าทิ้งเด็ดขาด ผีกลัวสุด หลวงปู่ตื้อสู้กับผีเจ้าถิ่น ชนะด้วยสองคำนี้ พุทโธเป็นประจำขาดไม่ได้ คำว่าพุทโธนี่แหละ ผีกลัวมากที่สุด ผีกลัวเกรงมากที่สุด หลวงปู่ตื้อยืนยัน ขอนอบน้อมก้มกราบ ระลึกถึง พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ บุญคุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ เพื่อเผยแผ่ธรรมทาน คติธรรมคำสอนในวันนี้ สวัสดีกัลยาณมิตรที่รักทุกท่าน วันนี้นำเสนอเรื่องหลวงปู่ตื้อ อจลธรรมโม สู้กับเปรตเจ้าถิ่น ผลสุดท้ายตัดสินกันด้วยพุทโธ ครั้งหนึ่ง หลวงปู่ตื้อ อจลธรรมโม ได้เข้าไปเดินจงกรมในป่าแห่งหนึ่ง ที่พระพุทธบาทบัวบก จังหวัดอุดรธานี ทันใดนั้นเอง ก็ปรากฏเป็นคนร่างสูงใหญ่ ประมาณสิบวา มายืนกางขาที่ปลายทางจงกรม คล้ายกับจะคร่อมทางเดินไว้ แสดงท่าทางว่าเป็นผู้ยิ่งใหญ่ในถิ่นนั้น หลวงปู่ตื้อก็เดินจงกรมตามปกติ แสดงท่าว่าไม่สนใจมัน แต่ก็รู้สึก ขนพองสยองกล้าวอยู่บ้างเล็กน้อย จากนั้นก็ปรากฏว่า เริ่มมีกลิ่นสาบสางเหม็นขึ้นมา แล้วก็เหม็นมากขึ้นทุกที จนท่านรู้สึกว่าจะทนไม่ไหว เพราะไม่สามารถดับเวทนาตัวนี้ได้ หลวงปู่ตื้อจึงได้กำหนดจิตแผ่เมตตาให้มันไป แต่ก็ไม่เป็นผล แม้จะออกปากไล่ให้มันหนีไป มันก็ยังทำเฉย แถมยังคงปล่อยกลิ่นสาบสางนั้นเช่นเดิม หลวงปู่ตื้อพยายามเดินจงกรมไปมา และกำหนดจิตไล่มันอยู่นานพอสมควร แต่ก็ไม่เป็นผล ท่านจึงยึดพุทโธอยู่ในอารมณ์ตลอดเวลา ตอนนี้จิตใจของท่านไม่หวั่นไหวหรือเกรงกลัวมันแล้ว ในที่สุดหลวงปู่ตื้อก็หยุดเดินแล้วพูดขึ้นว่า มึงรออยู่ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวจะได้ลองดีกัน หลวงปู่ตื้อเดินขึ้นไปบนเพิงที่พัก จุดเทียนไขเอาไปติดที่ปลายไม้เท้า แล้วเดินกลับมาที่ทางเดินจงกรม พูดเสียงดังออกไปว่า ให้มึงหนีไป ถ้าไม่หนีจะเอาไฟจุดดากก้นมึงเดี๋ยวนี้ล่ะ แต่ผีเปรตตนนั้นก็ยังยืนนิ่งเฉย และส่งเสียงหัวเราะเยาะใส่ หลวงปู่ตื้อจึงเดินเข้าไปใกล้ แล้วก็พุ่งเทียนเข้าใส่มัน ปรากฏว่าได้ผล ผีเปรตตนนั้นกระโจนหายไป แล้วก็ไปปรากฏตัวที่ต้นไม้ใหญ่ซึ่งอยู่ห่างออกไป แต่กลิ่นเหม็นสาบกลับรุนแรงมากขึ้นกว่าเดิม จนหลวงปู่ตื้อไม่สามารถข่มใจเดินจงกรมต่อไปได้ หลวงปู่ตื้อใช้ไฟเทียนไล่มันต่อไปอีก มันจึงหนีไป เมื่อดูท่าว่ามันจะหายไปแล้ว ท่านจึงกลับมาเข้าทางเดินจงกรมต่อไป จนได้เวลาพอสมควร ท่านจึงหยุดพักการเดินจงกรม แล้วนั่งสมาธิภาวนาต่อไป เมื่อหลวงปู่ตื้อหลับตานั่งสมาธิไปได้ประมาณครึ่งชั่วโมงเท่านั้น ท่านก็รู้สึกว่ามีใครบางคนมาเป่าลมเข้าไปในหูข้างขวา ท่านรู้สึกสะดุ้งเล็กน้อย แล้วมันก็กลับมา เป่าทั้งหูข้างซ้าย ท่านพยายามข่มใจ นั่งสมาธิต่อไป แผ่เมตตาไปให้ แต่ก็ไม่เป็นผล มันยังคงรบกวนอยู่นั่นเอง หลวงปู่ตื้อจึงลืมตาขึ้น เอ่ยปากขับไล่มัน มันก็หัวเราะชอบใจ แล้วก็หนีไป หลวงปู่ตื้อนั่งสมาธิต่อไป แต่ไม่นาน มันก็กลับมาอีก แกล้งเป่าลมเข้าหูท่านเหมือนเดิม พอเอ่ยปากไล่มันก็หนีไป แล้วไม่นาน มันก็กลับมาล้อเล่นเช่นนั้นอีก หลวงปู่ตื้อคิดอุบายจะขับไล่มัน โดยจะเอาน้ำมาสาดมัน ท่านจึงลุกไปหยิบขันเพื่อจะตักน้ำ ปรากฏว่าไม่มีขันในที่ที่ท่านวางไว้ คิดว่าผีมันคงเอาไปซ่อน ซึ่งมันก็หัวเราะเยาะแบบรู้ทัน หลวงปู่ตื้อคิดจะเอาไม้ขีดมาเผาหัวมัน แต่ก็คว้าหากรัดไม้ขีดไม่เจอ เพราะมันเอาไปซ่อนอีก ดูเหมือนว่ามันจะเล่นตลกกับท่าน ท่านคิดจะทำอะไรก็รู้สึกว่ามันจะรู้ทันไปหมด เจ้าผีเปรตยิ่งหัวเราะได้ใจใหญ่ หลวงปู่ตื้อหมดหนทาง จะจัดการกับผีเปรตตนนั้น ท่านจึงดึงมุ้งกรดลงกลาง แล้วก็นั่งสมาธิในมุ้งกรด โดยไม่ยอมนอนเลยตลอดคืน ท่านนั่งทำสมาธิโดยท่านมีพุทโธอยู่ในอารมณ์ตลอดเวลาไปจนถึงเช้าของวันใหม่ ท้ายที่สุด เจ้าผีเปรตตนนั้นจึงหนีขึ้นไปบนเขา แล้วส่งเสียงร้องบอกท่านว่า เรายอมแพ้ท่านแล้ว ตอนเช้าหลวงปู่ตื้อจึงเดินทางไปพบหลวงปู่มั่น พอเข้าไปถึง หลวงปู่มั่นก็กล่าวทักว่า ท่านตื้อเมื่อคืนนี้คุณทำอะไรอยู่ หลวงปู่ตื้อกราบเรียนท่านว่า กระผมรบกับผีขอรับ กระผมทำอย่างไร เจ้าผีเป็ดตนนั้นก็ไม่หนี จนได้อรุณสว่างขึ้น เจ้าผีตนนั้นจึงขึ้นเขาไป หลวงปู่มั่นพูดขึ้นว่า ดีแล้วท่านตื้อ ผีมันปลุกเราให้ภาวนา หลวงปู่ตื้อได้เล่าเหตุการณ์นี้ให้ลูกศิษย์ฟังในภายหลังว่า ผีตนนั้นเป็นผีเจ้าที่ที่ยิ่งใหญ่จริงๆ เราชนะมันได้จึงไปรอด แต่ถ้าเราเอาชนะมันไม่ได้ก็คงจะลำบาก ในเหตุการณ์เช่นนั้น ต้องอาศัยความอดทนอดกลั้นเป็นที่สุด จะท้อถอยไม่ได้เลย หายใจเข้าออกก็ต้องมีพุทโธเป็นประจำ ขาดไม่ได้ คำว่าพุทโธนี่เองแหละ ผีกลัวเกรงมากที่สุด พุทโธ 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 ดีอย่างไร ทำไมจึงต้องภาวนา พุทโธ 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 หลวงปู่เสากันตสีโล ท่านเมตตาอธิบายให้ฟังว่า ที่ให้ภาวนาพุทโธนั้น เพราะพุทโธเป็นกริยาของใจ ถ้าเราเขียนเป็นตัวหนังสือ เราจะเขียน พอพาน สระอุ ทอทหาร สระโอ ตัวทอทง อ่านว่าพุทโธ อันนี้เป็นเพียงแต่คำพูด เป็นชื่อของคุณธรรมชนิดหนึ่ง ซึ่งเมื่อจิตภาวนาพุทโธแล้ว มันสงบวูบลงไป นิ่ง สว่าง รู้ตื่น เบิกบาน พอหลังจากคำว่าพุทโธ มันก็หายไปแล้ว ทำไมมันจึงหายไป เพราะจิตมันถึงพุทโธแล้วนั่นเอง จิตกลายเป็นพุทธะ ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน เป็นคุณธรรมที่ทำจิตให้เป็นพุทธะ เกิดขึ้นในจิตของท่านผู้ภาวนา พอหลังจากนั้นจิตของเราจะหยุดนึกคำว่าพุทโธ แล้วก็ไปนิ่ง รู้ ตื่น เบิกบาน สว่างไสว กายเบา จิตเบา กายสงบ จิตสงบ ยังแถมมีปิติ มีความสุข ยังบอกไม่ถูก อันนี้มันเป็นพุทธะ พุทโธ โดยธรรมชาติ เกิดขึ้นที่จิตแล้ว พุทโธ แปลว่า ผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน เป็นกิริยาของจิต มันใกล้กับความจริง แล้วทำไมเราจึงมาพร่ำบ่น พุทโธ พุทโธ ในขณะที่จิตเราไม่เป็นเช่นนั้น ที่เราต้องมาบ่นว่า พุทโธ นั่นก็เพราะว่าเราต้องการจะพบพุทโธ ในขณะที่พุทโธยังไม่เกิดขึ้นกับจิตนี้ เราก็ต้องท่อง พุทโธ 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 คำว่า พุทโธ สองคำนี้เป็นสุดยอดของคำภาวนาที่พึงทำไว้สม่ำเสมอ เมื่อภาวนาพุทโธ อยู่ในอารมณ์ตลอดเวลา หลวงปู่มั่นยืนยัน อานุภาพพุทโธ ยิ่งใหญ่ ยกระดับจิตใจ ช่วยพาไปเกิดบนสวรรค์ การภาวนาพุทโธพร้อมกับการกำหนดลมหายใจ เป็นวิธีเจริญกรรมฐานที่พระสงฆ์นิยมปฏิบัติมาตั้งแต่สมัยโบราณ คือเมื่อหายใจเข้าก็ภาวนาว่าพุทธ และเมื่อหายใจออกก็ภาวนาว่าโธ ที่เป็นเช่นนี้ ก็มาจากเหตุผลห้าประการคือ หนึ่ง เพราะสร้างศรัทธาให้หนักแน่นจึงทำให้จิตใจสงบได้เร็วขึ้น สอง เพราะภาวนาง่ายไม่อึดอัด สาม เพราะเป็นตัวยึดที่สามารถยึดเหนี่ยวจิตใจให้อยู่กับที่ได้ง่าย เหมือนเด็กที่ได้ของเล่นก็ยอมเพลิดเพลินอยู่กับของเล่นนั้น หรือเหมือนราวบันไดสำหรับเกาะตอนที่เรายังขึ้นบันไดไม่ชำนาญ สี่ เพราะอานาปานสติ การกำหนดลมหายใจเข้าออกมีผลมาก มีอานิสงส์มาก สามารถใช้ได้ทั้งในขั้นสมถะและวิปัสสนา ยิ่งเมื่อนำเอาพุทโธ เข้ามาภาวนาควบคู่กัน พลังแห่งพุทธานุสติกับอานาปานสติ ที่ผนวกกันก็ยิ่งทำให้จิตใจสงบมากขึ้น ห้า เพราะเมื่อภาวนาพุทโธไปได้สักระยะหนึ่ง คำว่าพุทโธ ที่ผู้ภาวนายึดเหนี่ยวเป็นอารมณ์จะค่อยๆหายไป จนกระทั่งเหลือแต่การกำหนดลมหายใจเป็นหลัก คล้ายๆกับว่าพุทโธเป็นเพียงสิ่งเบิกทางให้จิตทำงานได้คล่องเท่านั้น เพราะในความเป็นจริง การภาวนาพุทธเมื่อหายใจเข้า และภาวนาโธ เมื่อหายใจออกก็คือ อานาปานสตินั่นเอง อนุภาพของบทภาวนา คำว่าพุทโธ อนุภาพของพุทโธนั้น หลวงปู่มั่นท่านเล่าว่า มีพระภิกษุสงฆ์บวชใหม่รูปหนึ่ง มรณภาพด้วยโรคท้องร่วงอย่างกระทันหัน ท่านภาวนาพุทโธ พุทโธ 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 แม้ขณะมรณภาพก็ภาวนาพุทโธอยู่ หลวงปู่มั่นตามดูจิตของพระภิกษุสงฆ์รูปนั้น ทราบว่าไปเกิดบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ และหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ท่านก็เล่าให้ฟังว่า ก่อนภาวนาให้นึกถึงพระพุทธเจ้าก่อน ถือเป็นพุทธานุสติ เวลาภาวนาจะใช้เวลาไหนบ้างก็ตามใจชอบ ถ้าเวลาอื่นไม่มีก็เวลานอน อย่าลืมถ้าศีรษะถึงหมอน ภาวนาพุทโธทันที นึกถึงภาพพระพุทธรูปองค์ใดองค์หนึ่งที่เราชอบ คิดว่าองค์นี้คือพระพุทธเจ้า แล้วก็ภาวนา อาจจะภาวนาพุทโธ ด้วยหายใจเข้า นึกว่าพุทหายใจออก ให้นึกว่าโธ สักสองสามครั้งก็ได้ ตามความพอใจ มากก็ได้ น้อยก็ได้ แล้วก็หลับไป พอตื่นขึ้นมาใหม่ๆ ก็นึกถึงพระพุทธรูปองค์นั้นอีก แล้วก็ภาวนาว่าพุทโธอีก ทำอย่างนี้ทุกวัน จนกระทั่งวันไหนถ้าเราไม่มีโอกาสจะทำ วันนั้นก็รู้สึกไม่สบายใจ หงุดหงิดรำคาญ ต้องทำให้เป็นอารมณ์ชิน อย่างนี้ถือว่าทรงฌาน ในพุทธานุสติกรรมฐานแล้ว แม้ศีลมันจะขาด มันจะบกพร่องบ้าง ถึงยังไงก็ตาม ตายแล้วต้องไปสวรรค์อย่างแน่นอน เรื่องดีๆนี้หวังอย่างยิ่งว่าเป็นประโยชน์กับทุกท่านได้ไม่มากก็น้อยนะคะ ขอนอบน้อมก้มกราบระลึกถึงพระคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ กราบกราบกราบ สาธุ สาธุ สาธุ